41 ปีแห่งการรอคอย รัฐบาลไทยอนุมัติให้ผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมานะครับที่อยู่ในพื้นที่พักพิงชั่วคราว ได้สิทธิทำงานอย่างถูกกฎหมายเป็นครั้งแรกครับ มาตรการนี้นะครับก็จะเริ่มใช้ในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ที่จะถึงนี้ครับ โดยต้องขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ตรวจสุขภาพเพื่อเข้าระบบประกันสุขภาพ และยื่นขอใบอนุญาตทำงาน ผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซึ่งค่าธรรมเนียมเพียง 100 บาทเท่านั้น และฟรีค่าธรรมเนียมใบอนุญาตในครั้งแรกด้วยนะครับ ซึ่งทางรัฐบาลก็มั่นใจว่านโยบายนี้จะช่วยจัดการแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นระบบครับ และลดปัญหาการทำงานผิดกฎหมาย เสริมความมั่นคง และยังแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานในประเทศไทยอีกด้วยครับ ในขณะเดียวกันครับ ทาง UNHCR ยกย่องไทยว่าเป็นก้าวสำคัญด้านมนุษยธรรม และเศรษฐกิจที่ยั่งยืนครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งก้าวที่สะท้อนว่าไทยไม่เพียงแค่ให้ที่พักพิง แต่ยังให้โอกาสและคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าแก่ผู้หนีภัยด้วยครับ